ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น หัวปั๊มนะคะ ขนาด สาม นิ้ว ก็คือหัวปั๊มหางขนาด สาม นิ้วนะ ทางออกเป็น สาม นิ้วค่ะ แล้วก็ทางเข้าเป็น สาม นิ้ว ตะกร้าจะเป็นสแตนเลสหมดเลย อันนี้เป็นของตราเจริญทรัพย์นะคะ ก็ ลูกค้าสามารถเอามาต่อกับด้ามแยกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะใช้ด้ามแยกนะคะ ที่มีเป็นด้ามเรียกว่าด้ามหาง เป็นตราเจริญทรัพย์เหมือนกันมาต่อได้ค่ะ อ่าปั๊ม ตัวปั๊มหางสามนิ้วเนี่ย จะต่างกับสองนิ้วอย่างไร อันนี้นะคะเห็นไหมใบพัดเป็นสแตนเลสนะ ไม่ใช่สแตนเลสค่ะเป็นอลูมิเนียมใช่ กันสนิมได้นะคะพวกนี้ เป็นอลูมิเนียมหมดเลยทั้งตัวนะ โอเค เขาก็จะมีตลับจระบีมาให้ เอาไว้ใส่อัดจระบีตรงนี้นะคะนี่ท่ออัดจระบี ความแตกต่างระหว่าง สองนิ้วนะคะปั๊มหางสองนิ้วกับ ปั๊มหางสามนิ้วนะคะที่เขาใช้กัน ก็คือ อ่าปริมาณน้ำที่ออกนะ ตัวสามนิ้วเนี่ยน้ำก็จะออกมาได้มากกว่า แล้วก็เครื่องยนต์ที่ใช้ก็จะต่างกันค่ะลูกค้าสามารถใช้เครื่องยนต์เหมือนกันได้ก็คือสามารถใช้เครื่องยนต์ สอง สามจุดห้าแรงได้แต่ว่า อ่าความแรงมันจะน้อยมากนะ อันนี้ก็จะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวโชว์นะคะเอาออกมาโชว์ แต่ว่าตัวที่ลูกค้าสั่งส่วนมากก็จะสวย สวยอยู่ค่ะ ตัวนี้ ยี่ห้อนี้ใช้งานดีมากนะคะ ลองลองดูกัน อ่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์อยู่ที่ ห้าจุดห้า แรงได้นะคะ จะเป็น ฮอนด้า หรือจีนก็ได้ ห้าจุดห้า แรงเนี่ย ก็คือจะโอเคเลย น้ำก็จะออกโอเคมาก ถ้าเป็นสามนิ้วนะคะ ปั๊มหางสามนิ้ว สูบน้ำเข้านาเข้าร่องอ้อยคูร่องน้ำนะคะ ทำเกษตรทำเกษตรแบบขุดร่องอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เกษตรกรได้เลยค่ะ
หากลูกค้าสนใจสินค้า สามารถสั่งซื้อผ่านเพจ บิ๊กดีฮาร์ดแวร์ ได้เลยค่ะ